สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แนนน้องนาวาน้องนาโนมาที่นานะคะ อันนี้จะเป็นนาของคุณยายเรียกว่านาภูค่ะ อยู่ติดกับเขา โอ้นเขา เริ่มเทิมเลย นาโนขา อากาศเป็นไงบ้างลูกเย็นสบายไหม
ไปนั่งอู่ไงนั่น
ว้าวมีเปด้วยสุดยอดเลย เออ
นี่แหละหน้าหนูอีกอันนึง
เอออันนี้คุณยายจะให้นาวานาโน สวยจังเลย บรรยากาศรอบๆค่ะ ตรงนู้นนะก้ากับ พี่นาวานะคะ ยังอยู่ พามาชมบรรยากาศที่หาดูไม่ได้ เอามาฝากคนที่แบบไกลบ้าน มีคุณยายกับน้องนาโน ฝั่งนี้นะคะ ผลงานฝีมือของคุณยายกับน้ากา แม่ตรงนั้นกูกล้าว่าผูกเปไว้แต่ เออดีเขาท่า แล้วปกติที่มีเห็ดปวกด้วยเนาะ เนี่ยตรงขั้นแท้ตรงเนี่ยเคยได้ ขั้นแท้ฟังอโนไปนั่งเปเหรอ อันนี้เป็นบ่อแม่บ่ออย่างเนี่ย โอ้บ่อน้ำ นี่ บรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะ สูดลมหายใจได้เต็มปอดโอโซนแบบไอ้นี้มากเลย